ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับหมอแคนบุ๊ค แอวกวน มื้อนี้เห็นถือแคนนี่บ่แม่นแคนเจ้าของนี่ครับ
ของไผ ของไผ
มื้อนี้มาบ้านสร้างแคน
เนี่ย ไผล่ะสร้างแคนน่ะ
สร้างครูแม็กบัดนี้
ครูแม็ก
ครับ สวัสดีครับ
เลยสิจัดเดี่ยวแคนให้เราบัดนี้ เดี่ยวแคนลายใหญ่ให้เราฟัง
ครับ
แถมออกเต้ยพร้อมบัดนี้ เอ้า สิเป็นจั่งใด ฟังเสียงแคนเพิ่นพร้อมครับ มารีวิวแคนเพิ่นพร้อมบัดนี้
ครับ
สิเป็นจั่งใดนั่น เชิญรับชมรับฟังครับ
โอ้ย คักเลย สุดยอด หัวแต่อยู่ ม.3 นะพี่น้อง เอาหมุนแล้วบัดนี้
หมุนแล้ว
เอาเต้ยแล้วพี่น้อง สวดสวดพี่น้อง บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา นี่ สุดยอดนะครับ
ดีๆ ใส่
ผ่านบ่ครับ ผ่านบ่
ผ่านอยู่ครับ
เอ้ย หมอแคนบุ๊คให้จักผ่านครับ
สามผ่านเลย
นี่ โอ้ย คักก็ครูสลาบ่ได้เด้อ